วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ปรับ preamp นะครับ7 band นะครับ อันนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น preamp โมนะครับ ไส้เหลืองนะครับ M Audio นะครับ M727 นะครับ วิธีการปรับนะครับเพื่อนครับ ปุ่มแรกนะครับ มาดูปุ่มทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ fader นะครับก็คือปุ่มปรับ balance ลำโพงนั่นเองนะครับ ว่าจะปรับไปลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับก็แนะนำให้ปรับกึ่งกลางครับลำโพงเสียงมันจะได้ออกนะครับ ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ต่อมาครับปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่ม ที่เราจะเลือกสัญญาณเข้านะครับ DVD หรือว่า AUX ที่เราต่อข้างหลังนั่นเองนะครับ ให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้สัญญาณออกตรงไหนนั่นเองนะครับ ต่อไป volume ก็เป็น volume เสียงของนะครับเร่งเสียงเพลงนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ sub volume ก็เป็นเสียงเบสนะเพื่อนเนี่ยนี่ถ้าเปิดก็จะเบสก็จะดังครับนะครับ นี่ก็เป็นเสียงกลางนี่เป็นเสียงกลางครับ ต่อไปนะครับ ก็คือปุ่มต่อไปนะครับสองปุ่มตรงนี้นะครับ50เฮิร์ตกับ125เฮิร์ตตรงเนี้ยเป็นของ sub bass ครับเพื่อนครับ แนะนำว่า 50เฮิร์ตให้ปรับอยู่ตรงกลางนะครับ เที่ยงวันครับเพื่อนนะครับเที่ยงวันนะครับ50เฮิร์ตนะครับ เป็นของ sub bass นะครับ แล้วก็ 125เฮิร์ตเนี่ยให้เพื่อนๆปรับประมาณนะครับ 11นาฬิกาครับเพื่อนตรงนี้ครับ 11นาฬิกานะครับ เวลาเราเร่งเบสเนี่ยเบสจะออกมาเป็นลูกแล้วนะครับแล้วเราจะออกเป็นลูกนี่ครับเพื่อน phase Q ตัวเนี้ยผมไม่ต้องปรับนะครับเพื่อนครับเพราะ phase Q ตัวเนี้ยเราปรับที่ amp แล้วครับนะครับ เราไม่ต้องปรับที่ preamp แล้วนะครับ เราปรับที่ amp เรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องปรับนะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับอีก 5 ปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นย่านความถี่เสียงกลางนะครับเพื่อนจะมีเนี่ยครับ315 750 2.2 แล้วก็6เฮิร์ตแล้วก็120 22K นะครับ 12K นี่คือปุ่มเสียงกลางนะครับ ก็ปรับไปประมาณ 11นาฬิกาครับเพื่อน เสียงดีเลยครับ ตรงนี้ครับวิธีปรับ preamp ครับง่ายๆครับเพื่อนครับ